คนที่ซื้อ Bitcoin หรือคริปโตเคอเรนซีทำไมถึงรวยกันเร็ว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วดูคลิปนี้ให้จบ คุณจะพบคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมบ๊อบบี้วีระสุวัฒน์ครับ ผมเป็นนักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ และเป็นนักเก็งกำไรในตลาด Forex มาปีนี้ก็ ยี่สิบ ปีแล้วครับ เหตุผลที่ทำไมคนที่ซื้อ Bitcoin เอาไว้เนี่ยทำไมถึงรวยกันเร็ว ผมแบ่งออกเป็น ห้า เหตุผลด้วยกันนะครับ ห้า เหตุผล ข้อแรกเนี่ยคือ Bitcoin หรือคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันวิ่งทุกวันไม่มีหยุด วิ่งทุกวันไม่พอแล้วมันวิ่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีหยุดด้วยนะครับ คือถ้าเทียบกับสินทรัพย์ตัวอื่นๆนะครับ ตัวอย่างเช่นทองคำทองคำมันยังมันยังมีหยุดนะ มันยังหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ Forex เนี่ย Forex มันก็ยังหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็หุ้นเนี่ย หุ้นมันยังมีเวลาตลาดเปิดตลาดปิด มันซื้อถ้าเป็นหุ้นไทยก็คือซื้อได้เฉพาะช่วงกลางวันนะครับ ช่วงกลางคืนตลาดมันก็ปิดละ เสาร์อาทิตย์มันก็ปิด มันหยุดนักขัตฤกษ์มันก็ปิด เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับ Bitcoin หรือคริปโตเคอเรนซีเนี่ย คือมันเหมือนกับว่าเราขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ bitcoin นี่คือมันขับไปเรื่อยๆ มันไม่หยุดเลยนะ มันไม่ยอมหยุดพัก ไม่ยอมหยุดอะไรเลย หุ้นทองคำ Forex เนี่ยมันยังมีหยุดนะ แต่ bitcoin มันไม่ยอมหยุดเลยนะครับ แน่นอนว่ารถที่มันวิ่งไม่ยอมหยุดเนี่ย ยังไงซะมันก็ต้องถึงจุดหมายได้เร็วกว่ารถที่มันหยุดพักอยู่แล้วใช่ไหมครับ คราวนี้ก็มาถึงข้อสองนะครับ ข้อสอง Bitcoin หรือคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่เกิดใหม่นะครับ พอเป็นสินทรัพย์ที่เกิดใหม่เนี่ยราคาอิ่มตัวของมันอ่ะมันยังไม่ถึงนะครับคำว่าราคาอิ่มตัวของมันคืออะไร ผมยกตัวอย่างเช่นทองคำนะครับ ทองคำเนี่ยมนุษย์รู้จักทองคำมาหลายพันปีแล้ว ตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาลนะครับ ตั้งแต่สมัยที่เป็นนครบาบิลอนพอทองคำมันถูกซื้อมานานแล้วเนี่ย ถูกซื้อขายแลกเปลี่ยนมานานๆแล้วเนี่ย มนุษย์เนี่ยก็จะตั้งราคาเอาไว้ว่าเอ้ยเนี่ยนะราคาทองคำอ่ะเพดานของมันณเวลาเนี่ยมันคือตรงนี้แล้ว มันก็เลยกันว่าเฮ้ยราคาทองคำเนี่ยมันขึ้นก็จริงแต่ว่ามันยังขึ้นช้า เพราะมนุษย์เนี่ยสมมุติเอาไว้แล้วว่าเพดานของราคาทองคำอ่ะมันน่าจะอยู่ตรงนี้ แต่ว่า Bitcoin หรือคริปโตเคอเรนซีเนี่ยณตอนเนี้ยมนุษย์ยังหาจุดอิ่มตัวหรือว่าเพดานราคาของมันอ่ะยังไม่เจอ และที่สำคัญคือณเวลาเนี่ยณตอนนี้นะครับยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการประเมินมูลค่าที่แท้จริงของ Bitcoin หรือคริปโตเคอเรนซีประเมินมูลค่าแบบไหนนะมีวิธีการประเมินแบบไหน ถ้าใครมีวิธีการประเมินมูลค่า Bitcoin หรือคริปโตเคอเรนซีเนี่ยคอมเมนต์บอกผมทีนะครับ และสิ่งสำคัญนะครับที่ทำให้คนที่ซื้อคริปโตเคอเรนซีเนี่ยรวยกันเร็วเหตุผลอย่างหนึ่งเลย เพราะว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันมีเกิดใหม่ทุกวัน วันหนึ่งไม่รู้กี่ตัว คือณตอนเนี้ยผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในแต่ละวันอ่ะมีคริปโตเคอเรนซีเกิดใหม่กี่พันตัว และคริปโตที่เกิดใหม่เนี่ยพอเวลามันเกิดใหม่ราคามันก็จะเริ่มต้นที่หนึ่งถูกไหมครับ พอเริ่มต้นที่หนึ่งเนี่ยราคาคริปโตหนึ่งดอลลาร์แล้วมันวิ่งไปสิบดอลลาร์เนี่ยภายในหนึ่งปีนะครับสมัยนี้นะปีสองห้าหกสี่ที่ผมพูดเนี่ยมันทำได้ครับมีให้เห็นเยอะแยะเลยนะคุณลองไปค้นดูสิว่าเอ้ยมันมันมีกี่ตัว สมมติว่าต้นปีคุณซื้อคริปโตที่หนึ่งดอลลาร์ต่อคริปโตคุณซื้อไว้หนึ่งล้านคริปโตแล้วปลายปีเนี่ยมันขึ้นจากหนึ่งไปเป็นสิบนั่นหมายความว่ามูลค่าพอร์ตของคุณจากหนึ่งล้านบาทกลายเป็นสิบล้านบาทภายในหนึ่งปีเลยนะครับซึ่งถ้าเทียบกับหุ้นนะครับหุ้นเนี่ยผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีนะครับบวกลบนิดหน่อยคือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็จะมีบ้างนะครับบางปีที่มันโตขึ้นไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนั้นมันก็เป็นกรณีพิเศษไปนะครับแต่ว่าคริปโตเนี่ยจากหนึ่งไปเป็นสิบมันกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะครับพูดง่ายๆมันสิบเท่าอ่ะถูกไหมคริปโตอ่ะ ทำได้นะครับ คราวนี้ก็มาดูข้อสามนะครับคริปโตเคอเรนซีหรือ Bitcoin เนี่ยมันซื้อง่ายขายคล่อง ยกตัวอย่างเช่นทองคำนะครับ อาจจะยกตัวอย่างทองคำบ่อยนิดนึงเพราะว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่ที่มันเกิดมานานแล้วนะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างให้เห็นภาพได้ง่าย ถ้าเราจะลงทุนในทองคำเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือเราต้องหาที่เก็บถูกไหมพอหาที่เก็บเนี่ยเรากล้าเก็บไว้ในห้องนอนของเราไหมคือส่วนมากเนี่ยนักลงทุนที่ลงทุนในทองคำที่มีทองคำเยอะๆนะครับก็จะไปเช่าเซฟที่ไหนสักแห่งหนึ่งแหละ ผมก็ไม่รู้แหละ เพื่อที่จะเก็บทองคำที่เราลงทุนเอาไว้ มันยุ่งยากไง มันไม่เหมือนคริปโต คริปโตเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องลำบากในการหาที่เก็บเหมือนกับทองคำและข้อสี่นะครับ Bitcoin หรือคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันใช้เงินเริ่มต้นในการลงทุนมันน้อย ถ้าเป็นทองคำนะครับ ทองคำเนี่ยถ้าเราจะซื้อทองสักสักหน่วยหนึ่งอ่ะบาทหนึ่งแล้วกัน บาททองแล้วกัน เราต้องใช้เงินกี่หมื่นถูกไหมถ้าเป็นหุ้นเหมือนกันอ่ะหุ้นเนี่ยจะลงทุนในหุ้นมันต้องเริ่มต้นที่ซื้อเนี่ยหนึ่งร้อยหุ้นนะครับหนึ่งร้อยหุ้นมันก็ต้องเป็นหลักพันอ่ะมันอาจจะเป็นหลักร้อยก็มี แต่ว่ามันน้อยอ่ะแต่คริปโตเคอเรนซีเนี่ยใช้เงินเริ่มต้นในการลงทุนนะครับเท่ากับการซื้ออาหารแค่หนึ่งอิ่มเองนะถ้าเป็นถ้าเป็นที่เมืองไทยก็หลักสิบบาทนะครับไม่ถึงร้อยอ่ะลงทุนได้แล้วอ่ะคริปโตเคอเรนซีและข้อห้านะครับคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเวลาเราซื้อเวลาเราขายเนี่ยมันเป็นความลับ โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าเรามีเงินอยู่เท่าไหร่ เรามีคริปโตอยู่เท่าไหร่ไม่มีใครรู้เลยนะยกเว้นเราจะไปบอกคนอื่นว่าเรามีอยู่เท่าไหร่ ข้อนี้นะครับมันเป็นข้อดีอย่างมากสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่ไม่อยากให้คนที่บ้านรู้ว่าเรามีเงินอยู่เท่าไหร่ ถ้าเป็นทองเนี่ยเก็บไว้ในบ้านใช่ไหมเดี๋ยวคนที่บ้านเขาก็จะรู้ใช่ไหมว่าเฮ้ยเรามีทองอยู่เท่านั้นเท่านี้แล้วถ้าเกิดเจอทองขึ้นมาเนี่ยเราก็จะตอบคำถามไม่ได้ใช่ไหมว่าเฮ้ยคุณเอาทองมาซุกไว้ตรงนี้ทำไมอะไรเงี้ยใช่ไหมและที่สำคัญนะครับคนที่เขามีเงินเยอะๆเป็นหลักหมื่นล้านเนี่ยถ้าเขาซื้อ Bitcoin หรือคริปโตเคอเรนซีเอาไว้นะครับรัฐบาลของประเทศของเขาเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าเขามีเงินอยู่เท่าไหร่พูดง่ายมันมีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างจะสูงอ่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลเลยนะครับว่าทำไมรัฐบาลหลายๆรัฐบาลในโลกเนี่ยไม่ชอบ Bitcoin หรือคริปโตเคอเรนซีณตอนนี้นะครับโอเคคราวนี้เราก็มาสรุปกันนะครับว่าทำไมคนที่ซื้อ Bitcoin หรือคริปโตเคอเรนซีเนี่ยทำไมถึงรวยกันเร็วนะครับข้อหนึ่งราคามันวิ่งทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับวิ่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ข้อสอง มันเป็นสินทรัพย์ที่เกิดใหม่ มันก็เลยยังไม่มีจุดอิ่มตัวนะครับข้อสาม ซื้อง่ายขายคล่องครับข้อสี่ ใช้เงินลงทุนค่อนข้างจะน้อยครับเมื่อเทียบกับสินทรัพย์อื่นๆ ข้อห้า มันเป็นความลับไม่มีใครรู้ว่าเรามี Bitcoin หรือคริปโตเคอเรนซีอยู่เท่าไหร่ถ้าเราไม่ยอมบอกใครโอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับเหตุผลที่ทำไมคนที่ซื้อคริปโตเคอเรนซีหรือ Bitcoin เนี่ยทำไมถึงรวยกันเร็ว ถ้าข้อมูลที่ผมพูดไปเนี่ยมีอะไรที่ผิดนะครับก็ต้องขออภัยด้วย แล้วก็สำหรับใครที่มีเหตุผลเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับว่าเออมันมีตรงนี้ด้วยนะเพิ่มเติมด้วยอะไรเงี้ยครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆดีๆแบบนี้จากผมอีกนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อันนี้ผมแถมให้ และเป็นข้อที่สำคัญที่สุดด้วยนะครับ ก็คือว่า Bitcoin หรือคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันทำให้รวยเร็วก็จริง แต่ว่ามันก็ทำให้จนเร็วด้วยนะครับ เหตุผลเพราะว่าอะไร กฎพื้นฐานของการลงทุนเนี่ย high risk high return ครับ ผลตอบแทนยิ่งเยอะ ความเสี่ยงยิ่งเยอะ เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะลงทุนอะไรเนี่ย คุณควรศึกษาเอาไว้ให้เยอะๆนะครับ เรียนรู้ให้เยอะๆเลย แล้วคราวนี้คุณจะเรียนรู้เรื่องการลงทุนจากที่ไหนล่ะ เพียงแค่คุณฟังคลิปที่ผมพูดทุกคลิปนะครับที่เกี่ยวกับการลงทุน แค่นี้ก็เป็นการเรียนรู้เรื่องการลงทุนแล้วครับ